สวัสดีครับ อยู่กับ TOYOTA ALPHARD VELLFIRE นะครับ เป็นโฉมเราเขาเรียกว่า สามสิบ นะครับ ก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นโฉม สามสิบ นะฮะ โฉม สามสิบ ก็คือโดยปกติทั่วไปนะฮะ ก็จะเปลี่ยนหน้ากากแล้วก็ใส่กรอบ สิบ นิ้วนะครับ เป็น เป็น เป็นมาตรฐานนะครับ แต่ตัวนี้มาเป็นแบบตรงรุ่นนะฮะ สิบสอง สิบสอง นิ้วนะฮะ เกือบเกือบ สิบสาม นิ้วนะครับ ก็คือจะมาทั้งชิ้นเลยนะฮะ ชิ้นนี้นะฮะ มาพร้อมไฟพาหมากตัวใหม่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume เพิ่มเสียงในต่างๆนะฮะ นี่ก็ก็พวกกด แมปอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ กด home กดอะไรเงี้ย ทุกปุ่มก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลดเสียงนะฮะพวงมาลัยตรงนี้ก็ใช้งานได้นะครับนี่ นะเปลี่ยนโหมดนะครับ อ่ะดูกล้องถอยหลังนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ไปนะครับ จะมีเลนที่กว้างมากนะครับ เลนกว้างไม่พอแล้วมีเซ็นเซอร์โชว์ตรงนี้ด้วยเรดาร์นะเขาเรียกว่าเรดาร์นะครับ และบวกกับเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะ โอเคนะตัวนี้ก็เป็น ซี พี ยู สองจุดเจ็ด นะครับ ตัว ท็อปล่าสุดโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ อ่า ในโมเดลที่ชื่อว่า เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ซี พี ยู สองจุดเจ็ด สาม core นะฮะไอเป็นแปด core สาม ตัว แรม แปด รอม สองห้าหก นะครับ ข้อดีตัวนี้ก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ out แบบ Type C ออกไปจอเพดานด้านหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี ถ้าลูกค้าเปลี่ยนจอเพดานเป็น เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ จะได้ภาพที่คมชัดนะครับ แล้วก็การประมวลผลของ YouTube เนี่ยนะครับ ก็จะรวดเร็วกว่าของเดิมนะฮะ ซี พี ยู ก็ สองจุดเจ็ด หก นาโน หก นาโนเมตรนะครับ ก็คือ ซี พี ยู ยิ่งเล็กยิ่งเร็วและยิ่ง เขาเรียกว่ายิ่งประหยัดไฟนะฮะ ความร้อนในสะสมมันน้อยมากนะครับ ตัวนี้สมมติเราดูข้างหน้าเราดูเป็น YouTube นะครับ นะข้างหลังเราก็ ให้เป็นเป็น YouTube ข้างหลังนะ ข้างหน้าแล้วก็เป็น Google Map ไปอย่างนี้ฮะ นะแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงด้วย ไปชลบุรี ครับก็ นำทางไปชลบุรีแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆครับผมไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เคลียร์หน้าจอกดตรงนี้ออกไปปุ๊บ นี่ครับ นะด้านในก็มีแอปพลิเคชันให้เลือกนะฮะอยากได้อะไรก็ไปโหลดใน Play Store เอานะครับ Play Store นี้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ Gmail เข้าไปนะครับ อ่ะโดยคร่าวๆประมาณนี้หลักๆครับผม